สวัสดีค่ะ ชื่อครูเป้นะคะ หรือนุชนาถ พรหมเอี่ยม เป็นนักกิจกรรมบำบัดนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรมการฝึกสมาธิที่บ้านนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผู้ปกครองสามารถเอาไปฝึกน้องที่บ้านได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกิจกรรมกันเลยนะคะจะให้กิจกรรมเด็กนะคะ
ก่อน
ข้อที่หนึ่งเราจะต้องประเมินความสามารถของเด็กก่อนนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าเด็กเข้าใจคำสั่งมากน้อยแค่ไหนนะคะ ข้อที่สองเราจะต้องเลือกกิจกรรมให้เหมาะสมกับความสามารถของเด็กนะคะ และข้อสุดท้ายเราจะต้องกำหนดงานที่ชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นใส่ทั้งหมด สิบห้า ชิ้น ยี่สิบ ชิ้น หรือว่า สามสิบ ชิ้นนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ประเมินความสามารถของเด็กนะคะ ขั้นตอนที่สองเลือกกิจกรรม ซึ่งในที่นี้นะคะ เราเลือกกิจกรรมการบีบไม้หนีบนะคะ ใส่ขอบกล่อง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ซึ่งหาได้ง่ายที่บ้าน สามารถนำมาประยุกต์เป็นกิจกรรมการฝึกได้นะคะ และเรากำหนดงานให้ชัดเจนก็คือว่า สิบห้า ชิ้น ถ้าครบ สิบห้า ชิ้นก็คือเสร็จงานนะคะ เมื่อประเมินความสามารถของเด็กนะคะ เด็กยังไม่ค่อยเข้าใจคำสั่งและไม่สามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายได้นะคะ เราก็ต้องให้การช่วยเหลือโดยการช่วยเหลือนะคะ เราสามารถเข้าทางด้านข้างของเด็ก และจับเด็กทำเพื่อให้เด็กเรียนรู้การทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ โดยจับที่มือของเด็กนะคะ มาจับตัวหนีบนะคะ พร้อมทั้งประกบมือของเด็กแล้วก็ค่ะ ให้การช่วยเหลือโดยการจับเด็กทำค่ะค่ะ โดยเราจะทำซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเด็กจะเข้าใจว่ากิจกรรมที่เราให้นะคะ ต้องทำประมาณไหนนะคะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สำหรับเด็กที่เข้าใจคำสั่งนะคะ เราก็จะให้เด็กนั่งทำกิจกรรมด้วยตัวเองนะคะ โดยข้อที่หนึ่งเราจะต้องจำกัดสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยที่ไม่หันหน้าไปหาหน้าต่างหรือประตูนะคะ ข้อที่สองเด็กจะต้องไม่ลุกออกจากเก้าอี้นะคะ ข้อที่สามต้องกระตุ้นเมื่อเด็กหันเหความสนใจนะคะ และข้อที่สี่เด็กจะลุกออกจากที่ได้ก็ต่อเมื่อทำงานที่ได้รับมอบหมายจนเสร็จนะคะ